กลับสวัสดี เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะครับผมที่ติดตามเนาะลาวเอ็กซ์ตร้า hd เอ่อสามัคคี แล้วก็สตาร์นะฮะมาดูผลเมื่อวานก่อน ก็จะมี เอ็กซ์ตร้าตอนเช้านะครับ เอ็กซ์ตร้าเมื่อวานผมให้เด่นหนึ่งกับสี่ก็มาที่สี่ สี่เน้นสี่ โอ้ยสี่ สี่มีไหมมีครับตัวเจาะ แล้วก็เน้นสี่ ออกล่างนะครับสามศูนย์สามบน เน้นสี่มาตามเป้า ส่วน hd hd แปดศูนย์หกหกหนึ่ง มี สี่หนึ่ง แปดสี่ อา ก็หลุด hd สามัคคีสองหกแปดห้า เน้นหกเออเน้นห้าเข้าเด่นหกเอาห้าก็มานะครับ ทั้งห้าทั้งหกเลยก็มาที่ สองหกแล้วก็ หกแปดห้านะครับ เข้าตัวเน้นด้วยนะครับ ทั้งห้าทั้งบนแดงคู่ สองหกหกแปดห้า สตาร์ สตาร์เมื่อวานหลุด เน้นสี่แปด <laughs> ออกสี่เจ็ดนะครับ เข้าสองหลุดสอง โอเค อ่ามาดูของวันนี้กันนะครับ วันนี้นะครับ เอ็กตร้าเด่นอะไร เอ็กตร้าวันนี้เด่นที่ สี่กับเจ็ดนะครับ สี่สาม สี่สี่สี่ห้า เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าสามตัว สามสี่เจ็ดนะครับเน้นสี่รองเจ็ดครับ สี่สามเจ็ดสามเจ็ดสี่ hd ล่ะ hd วันนี้เด่นที่ ห้าหก ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด หกสอง หกสาม หกแปดแล้วก็หกห้าครับ สามตัว หกห้าแปด เน้นห้ารองหก ห้าแปดหกห้า หกแปด อ่ามาดูสามัคคี สามัคคีวันนี้เด่นที่ หกกับเจ็ดนะครับ หกสามหกสี่ หกเจ็ด หกแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สามตัวนะครับ หกเจ็ดสาม เน้นเจ็ดรองหก เจ็ดสาม หกสาม หกสี่ เจ็ดสี่ หกเจ็ด ชุดเน้นครับ ส่วนลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้เด่นที่ เก้ากับศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สามตัวนะครับ ศูนย์เก้าหก เน้นเก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์หก ศูนย์ห้า โอเค ตามนี้นะครับสำหรับชุดเด่น ของ ลาวสตาร์นะครับอ่ะใครที่ ตามอยู่ก็พิจารณาตามนี้ครับ